คนธรรมดาสำเร็จออนไลน์ได้ไหมคำถามอันนี้นะคะแชทแตกมากๆ inbox กันมาถามครูนะคะ บางคนเห็นหน้าครูแล้วบอกว่าเนี่ยไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงเพราะทำออนไลน์ไม่เป็นเลย ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงนะคะครูบอกหลายทีแล้วนะคะ หลาย ๆ ทีมากๆเลย คือสิ่งที่คุณทำเนี่ยคือคุณต้องเป็นตัวเอง ถ้าสมมติว่าคุณคิดว่าคุณเป็นคนธรรมดานี่แหละ คุณก็โชว์ความเป็นคนธรรมดานี่แหละค่ะ บางคนนะคะอยู่บ้านต่างจังหวัดนะทำกับข้าวอยู่บ้านนอกนะคะ ตกปลาตกกุ้งอะไรต่างๆ เขาก็โชว์ความเป็นไลฟ์สไตล์ของตัวเอง โชว์ความเป็นตัวเองนะคะ ยิ่งเป็นคุณมากเท่าไหร่ คนก็ยิ่งรัก เพราะคนเขารักความเป็นธรรมชาติ คนเขารักความ real ค่ะ และถ้าเกิดว่าคนนะคะที่เขารักคุณสนใจคุณแล้วก็มีความรู้สึกว่าเขาอ่ะอยู่ใกล้คุณได้นะคะ เขาจะชอบเสพไลฟ์สไตล์ของคนนะคะ แล้วคุณคิดดูดิว่า คุณจะดังเร็วมากแค่ไหน ยิ่งคุณเป็นคนธรรมดานะ คุณแหละยิ่งจะรวยเร็ว คุณยิ่งจะดังเร็ว เพราะว่าคุณมีฐานแฟนที่เป็นเหมือนคุณ ดังนั้นแล้วนะคะ ยิ่งคุณนะคะ โชว์ความเป็นตัวเองมากแค่ไหน คุณเป็นคนธรรมดายิ่งดีค่ะ และนี่แหละค่ะ คือความลับของคนที่ทำออนไลน์ แล้วดังเร็ว ดังแบบทะลุฟ้าเลยนะคะ แล้วก็ไม่มีที่จะตกลงมาเร็ว เพราะว่าคุณมีความเป็นตัวของตัวเองมาก แล้วคุณก็เริ่มต้นจากความเป็นธรรมดาของคนที่เขาอยากจะจับต้องกับคุณได้ง่าย ๆ แล้วคุณก็จะได้ฐานแฟนแบบที่คุณเป็นด้วยค่ะ แล้วอย่าลืมนะคะ รีบเลยนะคะ รีบทำออนไลน์ ไม่ต้องมีคำถาม ไม่ต้องถามว่าเมื่อไหร่จะสำเร็จ เพราะสิ่งที่สำคัญคือ how to ค่ะ จะทำยังไงให้คุณสำเร็จต่างหาก ถ้าใครสนใจนะคะ อยากที่จะลงคอร์สเรียนกับครูริต้านะคะ ก็มาติดต่อ inbox เข้ามาได้เลยนะคะครูจะสร้างให้คุณจากคนธรรมดาให้กลายเป็นผู้วิเศษเนรมิตเงินจับเงินบนอากาศ เพราะออนไลน์มันคือการสร้างรายได้จากอากาศค่ะ อากาศเงินเนี่ยมันหมุนรอบตัวเรา เพียงแต่ว่าคุณจะหยิบจับมันเมื่อไหร่แค่นั้นเองค่ะ